อะ รีบใส่คอนแทคเลนส์เกินไป ตาแดงเลยอะ ไม่เป็นไรเนาะ ดูไกลๆแล้วกัน ตาแดงหน่อยนะทุกคน หมอไม้ด้านเองมาขอบคุณค่ะนะคะโอ้ยวันนี้มาแบบ ไม่อะไรเลยนะ <laughs> มาแบบใสๆเลยนะทุกคนใสหัวเลย <laughs> เนาะ ก็เดี๋ยวจะเข้านอนแล้วนะคะก็ก่อนที่จะเข้านอนก็เลยจะมาแจกเลขหางเดียวให้เห็นมีคนแบบ inbox หรือว่าถามเข้ากันมาเยอะเลยว่าหมอไม้ขาไม่ให้เลขหางเดียวเหรอคะหมอไม้ให้แล้วนะคะงวดนี้นะคะเอาไปเก็บไว้ซื้อ Lottery กันนะจ๊ะหรือว่าจะอะไรยังไงของพวกเธอหมอไม้คำนวณดูหมอไม้คำนวณนะคะ คำนวณไว้ประมาณ <laughs> 3หน้ากระดาษทุกคนดูการคำนวณหวยของหมอไม้ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้นะคะนั่งคำนวณให้แล้วนะคะเลขหางเดียวหวยรัฐบาลใครอยากได้ช่วยกันกดแชร์นะคะใครอยากได้ช่วยกันกดแชร์เนาะช่วยกันกดแชร์ให้หมอไม้นะคะใครที่ส่งดาวมาหมอไม้ขอบใจขอบพระคุณมากนะคะใครที่ส่งดาวมาอุ้ยเดี๋ยวถ้าดาวขึ้นเยอะๆเดี๋ยวจะแบบ แจก แบบไม่อยากให้ไออีลาวเลยอะ หวยลาวไม่อยากให้เลยมัน อันนี้มากหน้าสดสวยมากขอบคุณค่ะนะคะไม่อยากให้ลาวเลยอะทุกคน เสียอารมณ์ เนาะ เดี๋ยวเป็นว่าถ้าแบบยอดดาวขึ้นยอดแชร์เยอะเดี๋ยวจะแจกเราคืนนี้เลยเพราะว่าพรุ่งนี้ไม่ให้นะคะ ช่วยกันกดแชร์หน่อยนะคะทุกคนช่วยกันกดแชร์ให้หมอไม้หน่อยนะคะเนาะเดี๋ยววันนี้นะคะอุ้ยยอดดาว80ดวงแล้วขอบพระคุณค่ะดีใจมากเลยดาวขึ้นนะคะทุกคนขอบคุณสำหรับใครที่ส่งดาวมานะคะเนาะคุณน้องนะคะคุณหนูอะไรไม่รู้หมอไม้อ่านผิดนะคะเนาะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณสำหรับดาวนะคะเดี๋ยวยอดดาวขึ้นเยอะๆเดี๋ยวแจกเราให้คืนนี้เลยเพราะว่าพรุ่งนี้ไม่ให้นะคะพรุ่งนี้เราจะล่าหุ้นกันในกลุ่มต่อ <laughs> หมอช่วงนี้บ้าหวยหุ้นมากทุกคนเป็นไรไม่รู้ <laughs> รู้สึกคึกคักกับหวยหุ้นมากแทงทั้งวันเลย <laughs> หมอไม้หน้าสดยังสวยขอบคุณค่ะขอ3ตัวตรงๆนะคะทุกคนค่ะวันนี้นะคะหมอไม้จะให้เป็น เลขหางเดียวรัฐบาลนะคะเอาไปเก็บไว้ซื้อ Lottery กันนะคะทุกคนใครชอบตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นนะคะเนาะแต่ว่าหมอไม้จะให้เลขหางเดียวก็คือจะมี3ชุดที่เคยให้ทุกครั้งนะคะเพราะว่าตั้งแต่ที่หวยเปิดหวยรัฐบาลเปิดมาหมอไม้ก็ไม่เคยให้เลยวันนี้นะคะหมอไม้จะมาให้สูตรเลขหางเดียวหวยรัฐบาลนะคะซึ่งจะมีแค่3ชุดนะคะชุดละตัวนะคะเนาะเราก็ เลือกเอานะคะว่าชอบตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นนะคะแล้วก็จะมีเลข3ตัวให้1ชุดนะคะเนาะถ้าเข้าก็เข้าไม่เข้าก็เรื่องของมัน2ตัว3ชุด1ตัวไอ3ตัว1ชุดเดียวนะคะเลขหางเดียวจะเป็นแบบนี้เนาะใครจะรู้นะคะหมอไม้ลูกอยู่ชั้นอะไรคะ ลูกอยู่ชั้นอะไรลูกหมอไม้เหรอคะหรือว่าหมอไม้ หรือว่ายังไงหมอไม้อายุ26ลูกหมอไม้อยู่ชั้นอนุบาล1อนุบาล1น้องธนินนะแต่ว่าน้องลิตายังไม่เข้านะคะเพราะว่าน้องลิตายังขวบกับอีก2เดือน3เดือนอยู่นะคะก็เลยไม่ได้เข้าโรงเรียนนะคะก็น่าจะประมาณ3ขวบนะคะถึงจะได้เข้าอนุบาลเนาะ นี่ทุกคนหมอไม้คำนวณ ทุกคนไม่รู้หรอกนะคะว่ามัน ต้องคำนวณนะคะเนาะ ก็คือมันเป็นเลขคงที่นะคะเอาหลักพันมาคูณหลักร้อยหลักร้อยมาบวกหลักพันอะไรอีกเนี่ย เกือบจะจำไม่ได้แล้วนะเอาหลักหน่วยมาคูณเลขคงที่โอ้ย เยอะทุกคนสูตรนี้เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวจะมาสอนนะคะเอาไว้แบบ ไปคำนวณกันเผื่อจะได้3ตัวตรงเพราะว่าบางงวดมันเข้า3ตัวตรงด้วยนะนะคะเดี๋ยวว่างๆจะมาแจกสูตรคำนวณหวย3ตัวตรงแบบไม่กลับนี่อยากได้กันใช่ไหมเดี๋ยว มันก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะทุกคนมันก็แล้วแต่มันไม่มีอะไรเป๊ะปังเสมอไปหรอกนะ อยากรูดลาวมากค่ะหมอไม้ อยากรูดลาวโอ้วันพรุ่ง นะคะเดี๋ยวหมอไม้จะ เอาเป็นว่าถ้าแบบช่วยกันแชร์นะคะช่วยกันกดแชร์เยอะๆนะคะเดี๋ยวจะแบบ อันนี้ให้นะคะ ช่วยกันกดแชร์เยอะๆเดี๋ยวจะแจกลาวให้เนาะ โอ้ยส่งดาวมาคุณพี่ส่งดาวมาเยอะมากขอบพระคุณค่ะ หน้าสดยังสวยขอบพระคุณค่ะทำไมรอบนี้แจกรัฐบาลไวจังคะขอบคุณมาก ปกติหวยเลขหางเดียวหมอไม้ก็จะแจกไวแบบนี้นะคะเนาะ แต่ว่าวันนี้ที่มาแจกไวก็ไม่ใช่อะไรนะคะอยากให้ทุกคนหาซื้อ Lottery กันไว้เฉยๆเพราะว่ากลัวแบบถ้าเลขที่มันดังๆอ่ะออกมาชนกับเลขที่หมอไม้คำนวณอ่ะมันจะหาซื้อ Lottery ยากนะคะอุ้ยตาแดงมากเลยทุกคน ตาแดงมากเลย รีบล้างหน้า แล้วก็รีบใส่คอนแทคเลนส์ด้วยเนี่ยเดี๋ยวต้องถอดทิ้งนะ สวัสดีค่ะหมอไม้น่ารักใสมากขอบคุณค่ะตาแดงมากเลยอ่ะ ตาแดงแดง อ่ะ <laughs> อยากได้สูตรเอาไว้ว่างๆนะคะมันยิบย่อยมัน เนี่ยทุกคนดู มันหยิบย่อยมากนะคะ มันจะมีตั้งแต่หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะคะ คำนวณตั้งแต่หลักร้อยแล้วก็หลักสิบนะคะแล้วก็หลักหน่วยนะคะ มันหยิบย่อยมากทุกคนอย่างงวดนี้นะ อย่างงวดนี้นะคะที่คำนวณได้นะมันเด่นนะคะ2621 262161ข้างบนนะเลขบนน่ะ ใครจะเล่น261 261 221อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า226เนี่ย ที่หมอไม้คำนวณอันนี้คือบนนะอันนี้คือบนส่วนล่างเนี่ยวันนี้จะให้ล่างนะคะช่วยกันกดแชร์ ขอดูเลขรัฐบาลด้วยค่ะมาไม่ทันยังไม่ได้ให้ค่ะทุกคนหมอไม้ยังไม่ได้ให้อันนี้หมอไม้พูดถึงสูตรนะคะ ทุกคนหมอไม้ยังไม่ได้ให้ <laughs> อย่าเพิ่งพิมพ์มายังไม่ได้ให้อันนั้นหมายถึงเลขข้างบนนะคะเนี่ยทุกคน สูตรบน เนี่ย มันเป็นสูตรบนที่หมอไม้นั่งคำนวณเมื่อเช้านะคะ เห็นไหม มันเป็นสูตรบนที่หมอไม้นั่งคำนวณเมื่อเช้าค่ะเนาะ ช่วยกันแชร์หน่อยขอ 2,000 คนขึ้น คุ้มค่ากับการแจกหน่อยเลยโอ้ย 4,000 ดวงแล้วว่าขอบพระคุณนะคะ400 ดวงนะคะ400 ดาวที่ช่วยกันส่งมานะคะขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังนะคะสำหรับคนที่ส่งมานะคะเนาะ คืนนี้เอาลาวกันไหม <laughs> เผื่อ วันพรุ่งนี้ไม่แจกนะจะแจกแค่วันนี้แหละนะคะ จะแจกแค่วันนี้แหละถ้าเอาก็จะแจกให้นะคะ ชอบ62 52 65ครับ หมอไม้ว่านะเลขนี้งวดเนี้ย5มา5หน้ามานะคะ5หน้ามามาก สูตรนะเอาสูตรตรงๆเลยนะ เอาสูตรตรงๆเลยนะ ช่วงนี้แบบใครเป็นสมาชิกในกลุ่มเนี่ย <laughs> จะรู้เลยว่าแบบโอ้โหในกลุ่มเมามันกันมาก <laughs> เมาเลข เดี๋ยวมาขอดูสูตรแป๊บนึงนะคะ เอาค่ะเอาใช่ไหม งวดนี้นะล่างนะทุกคนล่างอ่ะนะคะทุกคน อันนี้เอารัฐบาลก่อนนะเลขหางเดียวก่อนเนาะ เราพูดเอาไหมหรือว่าเราเขียนดีกว่าเนาะ สูตรนะคะมันเป็นสูตรเลขหางเดียวนะคะ มันเป็นสูตรเลขหางเดียวนะคะรัฐบาลนะคะ สูตรเลขหางเดียวรัฐบาล งวดนี้วันที่16เนาะ16 เดือน 7 16 เดือน 7/63 เนาะ หมอไม้ว่านะคะตามสูตรแล้วเนี่ย5หน้ามาที่สุดนะทุกคน นะเดี๋ยวหมอไม้จะเขียนเลขชุดนี้ให้ทุกคนก่อนนะคะเผื่อแบบใครชอบนะมันเป็นสูตรล่างนะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าปกติแล้วอะสูตรล่างหมอไม้ก็ชอบแบบขึ้นบนก็มีนะเนาะ <laughs> มันก็มีแบบบางงวดอะไรอย่างเงี้ยที่มันชอบกระดกขึ้นบนนะคะทุกคน58 5892 5892 5892
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
ขอเลขชอบได้ไหมครับจะได้หาซื้อ Lottery ไว้ งวดนี้ชอบที่สุดนะทุกคนในหัวใจเลยนะ เอาตรงๆเลยนะหมอไม้อ่ะชอบนะคะ เลขนะคะนำโชคเลย59นะคะ อยากเข้า2งวดติดอีกครับ <laughs> แฟนตัวยง ชอบเลขไหนครับ ชอบ59นะก็คือเลขนำโชคอะนะ ชอบ59เหมือนกับว่าอี59มันมาหลอกหลอนวันงวดลาวอันนี้โคตรเจ็บใจเลยทุกคนงวดลาวนี่เจ็บใจมากทุกคนค่ะเนาะงวดลาวแล้วก่อนอะลืมได้ไง9559อะเนาะใช่ไหมลืมได้ไง9559อะจริงไหมลืมซะงั้นแหละนะคะชอบ59นะคะชอบเลข9นะคะ ชอบเลข9ชอบ59นะคะงวดเนี้ย เลขที่ชอบบอกไปแล้วนะคะทุกคนส่วนอันนี้จะให้นะคะอันเนี้ยนะคะ จะวินก็ได้นะทุกคนจะวินก็ได้นะคะเนาะ เลขหางเดียวนะคะตัวแรกเลยนะคะพิมพ์ว่า89นะคะ89ค่ะพิมพ์89ขึ้นมาค่ะเลขหางเดียวชุดแรกให้89ค่ะเนาะ เลขหางเดียวชุดแรกหมอไม้ให้89พิมพ์89ขึ้นมาค่ะชอบเหมือนกันชอบอะไรชอบอะไรเหมือนกัน ชอบ5 59เหมือนหมอไม้เหรอ วันนี้ชอบเลข5นะคะเอ้ยชอบเลข9หั่น5ชุดแรกนะคะให้89นะคะ ให้89 89นะคะชุดแรกนะคะเลขหางเดียวมี3ชุดนะคะชุดแรกให้89นะคะ ชุดแรกให้89ค่ะเนาะ ชุดแรกให้89นะคะ ชุดแรกให้89นะคะชุดที่2นะคะ ชุดแรกให้89เนาะ ชุดแรกให้89นะคะชุดที่2นะคะ ชุดที่2นะคะ ให้ที่นะคะ53ชุดแรก89นะคะชุดที่2 53นะคะเนาะ ชุดแรก89ชุดที่2 53ค่ะเนาะ ชุดที่3นะคะ นี่นะคะ3ชุดนะคะเนาะ3ชุดนะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะ โอเค เห็นกันแล้วเนาะ รัฐบาลหางเดียวไปแล้วนะคะส่วนลาวนะคะ ลาว อันนี้ให้แนวทางลาววันพรุ่งนี้เลยนะ เดี๋ยวมาไม้ให้แนวทางลาววันพรุ่งนี้เลยนะคะทุกคน จะได้แบบ ไม่ต้องอันนี้กันเนาะไม่ต้องเสียเวลากันเยอะนะคะวันพรุ่งนี้จะไม่ได้ไลฟ์ วันพรุ่งนี้เขาจะล่าหุ้นกันในกลุ่มนะใครที่เคยบูชายันแล้วรีบไปขอเข้ากลุ่มนะวันพรุ่งนี้หมอไม้ล่าหุ้น รัฐบาลแคปกันแล้วเนาะ โอ้ยคนออกไปสงสัยไม่เอาลาวกันใช่ไหม ไม่เอากันเนาะงั้นโอเคไม่เอาก็ไม่ให้แล้วนะ แต่ว่าจะให้เราเห็นคนออกไป โอเคทุกคนถ้าออกไปก็ไม่เอากันแล้วเนาะ นะ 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 ช่วงนี้จะไม่ได้ไลฟ์นะคะจะไปถ้าไลฟ์หวยรัฐหวยลาวกับหวยฮานอยอ่ะหมอไมจะไปไลฟ์อีกทีก็คือเจอกันเลยวันจันทร์นะคะเนาะทุกคน เจอกันเลยวันจันทร์นะคะ เนาะเจอกันเลยวันจันทร์เนาะ ขอให้เฮงเฮงรวยรวยรวยกันเจ้า วันพรุ่งนี้นะเราก็เล่น67ละกันค่ะเนาะ คนใจดีคนออกไปเยอะอะทุกคนให้67ตัวเดียวละกันนะคะ ใครแล้วเราหมอไม้บวก1โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยลำบากใจ อุตส่าห์ว่านั่งคำนวณ มาดูอีกทีหนึ่งโอ้ยสมาชิกหายไปเป็นครึ่งเลย90กับ67ก็แล้วกันนะคะเนาะที่เข้าที่สุดนะลาวนะ 09โอ๊ยโอ๊ยตาเริ่มมัวละ90กับ67แล้วกันเนาะทุกคน นี่นะทุกคนหมอไม้จะให้ดูนะ แต่ว่าลาวอ่ะหมอไม้ชอบ90 890 90ไงคะ อ่ะ ลาววันพรุ่งนี้วันที่ อะไรนะ วันพรุ่งนี้วันที่ วันนี้วันที่8พรุ่งนี้วันที่9ทับ9ทับ7 63 89แล้วเป็นไงทุกคนหมอไม้กดดูที่ Excel อีกทีหนึ่ง095กับ00หมอไม้ดูที่ Excel แป๊บนึงนะ นี่ Excel แป๊บหนึ่งเช็คเลขก่อน โอนค่าบูชาแล้วเข้ากลุ่มได้ไหมคะได้ค่ะ มันออก095เนาะทุกคนกับ0 0เนี่ยอันนี้ฟัน4ลอง2 152ว่ะ ทุกคนมันต้องใช้เวลาหน่อยนะความจริงเนี่ยลาวเนี่ย1 5 2 4 4 4 4 2กับ4ก็ชนละสิ ชนกับ0นี้40 48 42 43 47 42 40 41 42 43 47 48 43สวยเนาะ ใช่ไหม 152 152นะคะเนาะ ใช่ไหมใช่ไหม ใช่มี1 152นะคะ แล้วก็ให้เป็น43นะคะลาวนะทุกคน เอาเป็นว่าใครดูก็ได้นะคะเนาะเราไม่เขียนละเราพูดกันดีกว่าเนาะเราวิเคราะห์กันนะคะเนาะมันจะเป็น152นะคะแล้วก็4อะไรนะ4อะไรนะเมื่อกี้ Excel มันได้ เนี่ยแล้วมันก็จะมี9แล้วมันก็จะมี0นะคะ อาจจะเป็น แต่ว่า43สวยนะคะเนาะเอาเป็นว่า43นะคะ43เนาะ43 43 43 6 7 43 6 7 9 0ไหม ไม่ใช่เมื่อกี้ให้90เนาะ43 6 7 9 0นะ น่ามามากนะคะทุกคน เดี๋ยวดูอีกแป๊บนึง เนี่ย3อ่ะ43 40ล่างนะทุกคนล่างลาวอ่ะเด่นศูนย์มาก นั่นแหละนะคะ6 7 6 5อ่ะ สรุปแล้วหมอไม้ให้ชุดนี้แล้วกันนะคะลาวอ่ะแคปนะคะทุกคนอย่าเพิ่งพิมพ์ <laughs> เมื่อกี้เราพูดถึงการคำนวณเฉยๆนะ อุ้ยเห็นไหมเนี่ย แคปยังคะทุกคน9043ก็สวยเนาะ ศูนย์ติดไว้แล้วกันนะคะทุกคนเนาะ นะ890เนี้ย90เนี้ย สูตรอีสูตรหนึ่งมันก็ได้9อย่างเงี้ยอีสูตรหนึ่งมันก็ได้152 ทับ4อย่างเงี้ย แล้วก็สูตรนี้มันได้9 1542 เอาเป็นว่านะคะวันนี้เอาเท่านี้ไปละกันนะคะเดี๋ยววัน พรุ่งนี้เดี๋ยวจะสรุปให้ในกลุ่มอีกทีนึงเนาะ วันนี้เอาชุดนี้ไปก่อนนะคะเผื่อว่าวันพรุ่งนี้หมอไม้จะไปสรุปให้ในกลุ่มผู้บูชายันอีกทีนึงนะ วันนี้ก็เอาชุดนี้ไปนะคะ อย่าลืมตามเลขป้ายทะเบียนรถนะทุกคนอะไรนะ ป้ายทะเบียนรถ ขนพระนะคะ0 0 7 2 9นะคะ ลาวนะพรุ่งนี้นะ อย่าลืมตามอันนี้กันด้วยนะอีกงวดหนึ่งตามไว้เลย3งวดนะคะ เนาะ ตามไว้เลย3งวดนะคะ ไม่แน่เนาะ ลองวินกันดูก็ได้2979 79ก็สวย เนี่ย90ไปแล้วเห็นไหมงวดก่อนมาออก07 07มันไปออกฮานอย ก็จะเหลือแค่72 79 92ไม่แน่นะคะวันพรุ่งนี้ไปสรุปให้ในกลุ่มอีกทีนึงเนาะ ซึ่งการคำนวณหวยแต่ละครั้งเนี่ยมันต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะคะเนาะ อ่ะเดี๋ยว ไปเจอกันเอาเป็นว่าวันนี้หมอไม้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะกราบสวัสดีทุกคนนะคะบ๊ายบาย